ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆัง อิปรังธัมโมโส ตโปติ จะตั้งชื่อธรรมะวันนี้ว่าธรรมะลุ่มลุ่มร่มร่มใจเย็นเย็นนะ ตะวันก็เป็นใจเนาะโยม นั่งเงียบๆสักพักหนึ่ง พอขึ้นธรรมาสน์ก็เลยให้โยม กล่าวอาราธนาธรรม ปกติถ้าเรา นั่งบนสแตน เขาก็จะ บอกว่า กล่าวสัมโมชนียคาถา เวลามันก็จะกระชับลงมาอีก ถ้าอาราธนาธรรมเป็นการแสดงก็จะขยายเวลายืดออกไปอีกนิดนึงก็ได้ เทศเอาเงินล้านเนี่ยไม่ออก เสียไปเทศเอา10 นาทีเอาเงินล้านเนี่ยโอ้ เมื่อคืนนี่ไป ตั้งใจว่าสิมาแต่เมื่อคืนนี่เห็น คุณเอกเพิ่นลงในเฟซบุ๊กเพิ่นโอ้คือจัดศาลางามแท้ว่า กรีบผ้าใส่โต๊ะใส่หยัง ย่านมาบ่ถูก ออกตนญาติโยม เลยแวะพัก วัดป่าดงน้อย หมาเห่าอยู่เบิดคืนใจมันขยันหมาเพิ่น ตื่นยามเช้าจั่งรู้จักว่ามันเป็น หมาจากบริษัทเครื่องดื่มชื่อบักโคกว่าซั่น <laughs> ชื่อบักโคก วันนี้เรา มารวมกัน มีจุดมุ่งหมาย มีจุดมุ่งหมายหลายอย่าง แต่ละดวงใจหลายคน เราได้เห็น พิธีกรรมผ่านไป ที่ ครูอาจารย์มันพาเฮ็ดพิธีกรรมผ่านไป มันบ่หยุดอยู่แค่ที่ได้ออกตนญาติโยม มันก็สิผ่านเลยเปลี่ยนแปลงมา ถ้าเว้าถึงเรื่องผ้ากฐิน โอ้มันกินเวลามาพอสมควรเด้ 2,000 กว่าปี อาจจะมีอะไร เพิ่มเติมอาจจะมีอะไรตกหล่นหายไป เป็นธรรมดานะ บอกไปถึงผ้า โอ้ภิกษุกลุ่มหนึ่ง ภัคควัคคีภิกษุกลุ่มหนึ่งเขาเอ่นว่าภิกษุกลุ่ม30รูป ชาวเมืองปาฐะ มีความมุ่งมั่นบวชแล้ว สิย่างมา รวมจำพรรษานำองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมือง วัดเชตวันกรุงสาวัตถี มาบ่ฮอด หน้าฝนเมืองอินเดียนี่3 เดือนนี่ฝนตกแบบ หูดับตับไหม้ได้ไม่ออก ผ้าก็เลย ยุ่ยทุรนภาพ มาถึงเมืองสาเกตก่อนที่ถึงกรุงก่อนที่ถึงเมืองสาวัตถีก็เลยแวะจำพรรษาอยู่หั่น เหตุที่จะมีจำพรรษาแต่ก่อนคำว่าสมณะนี่ อาจจะเป็นนักบวชนอกศาสนาเหล่าปริพาชกเหล่าฮินดู คือพูดถึงอาการอันสงบ ไม่ออก คือหมู่เฮาเนี่ยนั่งอาการสงบนิ่งพิจารณาอยู่นี่ นี่คืออาการของ สมณะ ผู้มีวาจาสำรวมผู้มีกายสำรวมผู้มีจิตอันสำรวม นี่คือผู้สมณะเป็นหน่อเหตุแห่ง สิเกิดแห่งสมาธิ มีสติมีปัญญาต่อไป ภิกษุ30รูปจำพรรษาอยู่เมืองสาเกต ออกพรรษาแล้วมาเลย ใจมุ่งมั่น คิด แต่ถึงองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดันด้นมาเมืองสาวัตถี ลุยน้ำลุยโคลนมาสารพัด พอมาถึงเมืองสาวัตถีแล้วนะ พระพุทธเจ้าเห็นผ้าจีวรทุรุณภาพ ขาด ลุยล่องแร่ง เครือมัดเครือไม้มัดไม้บังก็มี สารพัดพอแต่จะนุ่งปิดกายบ่ให้ละอาย เหตุที่พระภิกษุเมื่อก่อนนั้น ไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นแหล่งในช่วงฤดูฝน แต่ด้วยถูกโพธนากล่าวโทษติเตือนจากคฤหัสถ์ทั้งหลายว่า โอ้ นักบวชนอกนักบวชศาสนาอื่นเขายังบวชสัญจรร่อนแรมไปมาเนี่ยยัง นักบวชใน ลูกศิษย์สมณโคดมเนี่ยคือเดินสัญจรร่อนแรมเหยียบย่ำพืชพันธุ์ธัญญาหารกบเขียดสัตว์เล็กสัตว์น้อย ตาย พระพุทธเจ้ามันก็เลยเห็นปัญหานี่ ก็เลยให้มีการจำพรรษา อยู่เป็นที่เป็นทางในช่วง3 เดือน ฤดูฝนเนี่ย ภิกษุเหล่านั้นก็สิล่วงเลยก็บ่ได้ที่ล่ะมีวินัยบัญญัติไว้แล้ว ก็เลยจำอยู่เมืองสาเกต ต่อมาหันก็เลย ออกพรรษากับมาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็มีความเมตตาอยากอนุเคราะห์ประกาศให้ผู้ใดพร้อม จะถวาย ผ้ากฐิน มันสิมีสองประโยคแม่นบ่ไม่ออกผ้ากฐิน กฐินนี่ไม่ได้พูดถึงผ้าพูดถึงไม้ ไม้ที่มาตีกรอบที่จะขึงผ้า เพื่อตัดเย็บ จีวร อาจจะเป็นสบงสังฆาติ จีวรหรือผ้าคลุม เพื่อจะให้พระภิกษุผู้จำนำพรรษา ถ้วนไตรมาสนั้นได้มีโอกาสได้ ตัดเย็บชุนและก็ นำไปกรานกฐินอย่างที่เราสมาทานในเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนพระเราต้อง สัญจรรอนแรมหา ในฤดูฝนเนี่ย ย้อนกลับให้เราพิจารณาว่า เรานับด้วยจันทคติ เอาเดือนข้างขึ้นข้างแรมเป็น1 เดือนเหมือนกับชมพูทวีปเมื่อครั้งพุทธกาล ฤดูหนึ่งปีหนึ่งมี12 เดือน 12 เดือนแบ่งออกเป็น3 ฤดู ฤดูแล้ง4 เดือนฤดูฝน4 เดือนฤดูหนาว4 เดือน แต่ นาคจำพรรษาเนี่ยเพิ่นให้อยู่3 เดือนในฤดูฝน อยู่ให้ยัง3 เดือน เดือนสุดท้ายนี่ให้ภิกษุแสวงหาผ้า ที่จะเอามาตัดเย็บทำโน่นนี่เกี่ยวกับภิกษุจะ อุปโภคคือนุ่งห่มกันบังอาย เลยเป็นกรณีพิเศษการพลิกผันระบบของพระสงฆ์จะมีการทำกฐินขึ้นครั้งแรกที่ สาวัตถี ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ให้ภิกษุสงฆ์จะได้ลดลงการหาผ้าหาหยังได้มาตัดผ้าร่วมกัน เราโฟกัสไปที่ผ้า เพราะเขาลำบากจริงๆ เหมือนกับการออกแบบดีไซน์ทรงของจีวรของสังฆาเนี่ย เมื่อก่อนมีการขโมย มีการลักขโมยกันเกิดขึ้น เพราะผ้าห่มเป็นผืนเดียวพอห่มกาย พระอานนท์ไม่ออก นักดีไซน์ออกแบบทรงผ้าทรงเสื้อทั้งโลกคู่หมดที่สู้เพิ่นได้บ่ เพิ่นออกแบบดีไซน์ทรงจีวรมานี่ 2,000 กว่าปีไม่มีใครเปลี่ยนทรงจีวรใหม่เลย ทรงจีวรไว้แล้วเหมือนกับแปลงนาของชาวมคธ มีคันนามีไฮนามีนนนี่อนุวาตซับเสร็จเรียบร้อย เพื่ออะไร มันมีความพิเศษมาก หนึ่ง เพราะผ้าสมัยก่อนเขาไปหาจากผ้าบังสกุลผ้าที่ไม่มีเจ้าของผ้าที่ตกอยู่ตามขยะมูลฝอย หาเจ้าของบ่ได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอามาซักมาย้อมมากะมาเย็บมาตัด เป็นผ้านุ่งผ้าห่มสังฆาติกัน ด้วยเหตุนี้ มันจึงไม่มีใครขโมย จักสิลักไปหยังผ้ามัน เสียไปเฮ็ดเสื้อเฮ็ดกางเกงลัทธิศาสนาอื่นเสียเอาไปก็เฮ็ดบ่ได้ ลื้อออกแล้วเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อย และสิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้เรานี่ ได้เกิดความเกี่ยวข้องระหว่างโยมกับพระเพราะพระอยู่เป็นที่เป็นทาง อยู่เป็นกลุ่มเป็นคณะหลายรูปน้อยรูปบ้างตามแต่ความเหมาะสมของท้องถิ่นสถานที่บุคคลทั้งหลาย ก็เลยมีความเกี่ยวข้องกัน ต่อไปก็เลยมีการจองกฐินมีการผูกขาดอย่างนางวิสาขาเนี่ย รับทำกฐิน แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันอีกเพราะ1 เดือนนี่ หลังจากแรม1 ค่ำ เดือน12จนไปถึง15 ค่ำ เดือน12หมดเขตเฮ็ดผากฐิน แล้ววัดเล็กๆน้อยๆอยู่ตามชนบท ที่ไม่มีพระพอจะกรานกฐินได้นี่จะทำยังไง มีการพลิกผันขึ้นจากชีวโกมารภัจซึ่งเป็นแพทย์ ดูแลประจำพระเจ้าพิมพิสารในรั้วในวังและเป็นแพทย์ผู้เก่ง ดูอุปถากภิกษุบริษัท และ เป็นผู้มั่งคั่งมีฐานะพอสมควร โอ้ เพื่อนได้รับผ้าเนื้อดีไม่ออก จาก พระเจ้าประจันทโชติ จากพระเจ้าสันทโชติมอบผ้าเนื้อดีให้ แล้ว ท่านมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่อองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วอยากเอาไปถวายพระพุทธเจ้า และมีวินัยค้ำไม่อยู่ว่า ภิกษุต้องแสวงหาผ้าจะรับผ้าจากมือคฤหัสถ์ไม่ได้ เหตุจังใด เพิ่นก็เป็นคนฉลาด เมื่อเพิ่นเป็นคนฉลาดเพิ่นเขาไปปรึกษาพระพุทธเจ้าก่อน พอเขาไปปรึกษาพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดจังได๋หัวใจว่า เพิ่นรับ รับแล้วพร้อมอนุญาตว่า คฤหจีวร ภิกษุทั้งหลายสามารถรับคฤหจีวรจากฆราวาสได้ จึงเป็นส่วนที่เฮาเฮ็ดกันมาเพราะดั้งเดิมแล้ว ผ้าบังสกุลเกิดขึ้นก่อน ผ้ากฐิน บ้านเฮาหูในนามของผ้าป่า บ้านเฮาหัวจักในนามของผ้าป่า ยามพระมันไปซักผ้าป่าเห็นบ่ อิมังบังสกุรจีวลังอัตถามิกังไมหังปาปูนาติ ชักผ้ามาพิจารณา นี่คือเรื่องแต่ครั้งพุทธกาลมาว่า ลำดับความสลับซับซ้อนของการเปลี่ยนผันแนวความคิด ที่จะให้พระภิกษุอยู่อย่างสะดวกสบายขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าอนุญาต ให้พระภิกษุรับผ้าจาก คฤหัสถ์จีวรได้ พระก็อยู่อย่างสะดวกขึ้น มีเวลาไม่กังวลไม่ปริโภคเรื่องเครื่องนุ่งห่มมีเวลาประพฤติปฏิบัติขึ้นมา ไม่ออกคิดเบิ่ง จนถึงขนาดว่าทุกวันนี้เรายังทรงไว้อยู่คือรักษา หลัก อันเป็นอุดมการณ์ขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ รักษาไว้ เห็นบ่ เพิ่นก็บ่ได้ถวายผ้าป่ากับมือ เอาไปว่างไว้ไปห้อยไว้นำต้นไม้ตรงที่พระท่านจะเดินผ่านตรงที่พระท่านจะผ่านแล้วเห็นได้ง่าย พระเบิ่งก็สิไปพิจารณาผ้านั้นเอามาใส่ ถึงอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามสมัยของมัน เหมือนบ้านเราก็กลับ เอาคิดถึงปัจจุบันบ้านเราว่า นี่คือ มีหอดกฐินหลวงกฐินราชมันได้บ้านเฮา กฐินหลวงคือกฐินที่ออกมาจากพระราชวัง พระองค์จะมาทอดผ้าเองก็ตามหรือมอบให้ ท่านใดท่านหนึ่งเป็นตัวแทนของพระราชวังมาทอดผ้ากฐิน จะมีความอลังการมีระบบระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมผู้คนทั้งหลายมันแสดงถึงความมั่งคั่งความเกี่ยวข้องระหว่างพุทธศาสนากับ ประเพณีม่วน ในบ้านเมืองก็จะกระชับขึ้นมา และทีนี้ วัดบ้านนอกขอกหน้าเฮากฐินลาดกฐินโจรมีความเร่งรีบมีควรจะทำ ข้าสิเว้าก็คือจังหวัด ผู้ทำบิงเฮานี่ อาจจะไม่มีใครมาจองมาปักเป็นต้นเป็นต้นให้ แต่ญาติโยมทั้งหลายผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่เห็นความเรานี่เกิดขึ้น บอกกัน เอาส่วนกันมาให้เฮาไปถอดกฐินวัดผู้ทำบิ่งเถอะเว้ยไป เจ้าวาดก็บ่ฮู้ไก่สิเบิดอ้าวมากันเต็มศาลา มาถอดกฐิน ส่วนที่พระดูแลไม่ได้ ก็จึงเกิดไวยากรณ์ขึ้นมา แปลว่าเป็นผู้สำเร็จการสงฆ์ ไวยาวัจกรผู้สำเร็จการสงฆ์ส่วนเงินทองเราปฏิเสธไม่ได้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ผ้าทั้งหลายผ่านจากโรงงานอุตสาหกรรมมา มีความปราณีตมีความเรียบร้อย ไม้กฐินไม้สะดึงอย่างเก่าก็ไม่มีมีจักรอุตสาหกรรมมีจักรถีบจักรเหยียบเย็บได้วันเดียวแป๊บเดียว24ชั่วโมง สักพักพระเย็บสับเสร็จเรียบร้อยหรือบางที่บางแห่งโยมเข้าวัดนี่ตัดเย็บจีวรสวยกว่าพระเย็บอีกก็มีเพราะ พระเป็นผู้ฝึกให้ เราจะไม่ลงไปที่ว่าอันไหนผิด อันไหนถูก เราจะไม่บอกว่าเงินได้ไหมผ้าได้ไหมเพราะ พระวินัยได้แบ่งสรรปันส่วนไปสับเสร็จเรียบร้อยส่วนไหนที่จะทำให้พระมัวหมองและเกิดความละโมบโลภก็ให้โยมดูแลไป ส่วนไหนที่พระท่านจะทำ เหมือนกับโยม กล่าวถวาย ไม่ใช่เสร็จแค่ถวายพอถวายเสร็จ ก็กำชับ ไปในตัวว่าขอท่านจงกรานกฐินด้วยผ้านี้ แสดงว่ากรรมวิธีกระบวนการต่อจากนี้ไปพระในอาวาสนี้ผู้ทำวิ่งนี้จะพากันทำมันบ่งบอกถึงความสามัคคีบ่งบอกถึงความ ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาหัวใจอันแกร่งกล้าที่สละออกมา โยมคิดดูว่า ท่านเจ้าวาดบอกว่า2 ปีแล้ว เสาตั้งอยู่ตรงนี้ ถ้าปีที่3ฟานผลที่3เนี่ยย่านเสามันมีปัญหามันเป็นเสาใหม่ไม่ออก ถ้าเราพูดถึงเงินล้าน2 ล้านอุ้ยมาหลายแท้ ถ้าไปซอยออกมาแบ่งออกมาเป็นตารางมาคนละพัน ห่วย คืออยู่เดียวเนาะไม่ออกเนาะคนละพันเนาะ พ่อจะเอื้อมถึงอยู่วันนั้นซะ แต่ถ้ามองเป็นเงินล้านมันสุดเอื้อม โอ้ยสัมมาเห็นปลากระป๋องเพิ่นเด้อเนาะ จักสิว่าจังใดซ้ำไปมัก ลูกชาวบ้านไปมักลูกกำนันนั่นนะจักสิว่าจังใดซ้ำมามองเครื่องบินเพิ่นนะแต่เรามาแบ่งออก ตารางละ1,000 บาท เริ่มจองเริ่มทำโน่นนี่ไป เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินก็มีส่วนสำคัญเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จ วัด ทุกวันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับญาติโยมด้วยพิธีกรรมต่างๆเพราะพระ อยู่ใจกลาง การสุมรวมของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ทีนี้เงิน ก็มาทำ เสนาสนะทำที่อยู่ที่พักที่อาศัยท่านผู้มีศรัทธา มีญาติโยมอุปถากเยอะท่านก็สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนเป็นสังคมสงเคราะห์ไป ความเกี่ยวข้องระหว่างพระกับโยม จึงเป็นไปเพื่อเจริญทั้งสองฝ่าย เพราะอะไรเพราะเราอยู่กันด้วย ธรรม วินัย ไม่ได้อยู่กันเรื่องอื่น แต่อุดมการณ์หลักๆเราก็ต้องทำไว้ไม่ทิ้ง แม้ว่าวันเวลามันจะเปลี่ยนไป เราก็ยังนึกถึงภิกษุ30รูปชาวเมืองปาฐะ เป็นต้น แห่งการอุบัติขึ้นของกฐินที่เกี่ยวข้องกับธรรมวินัย เมื่อพระภิกษุสงฆ์จำนำพรรษาได้กรานกฐินแล้ว มีหลายอย่างที่จะผ่อนผันเรื่องของวินัยเกี่ยวกับพระ จาก การกฐินแล้วเดือน12ย่าวไปถึง กลางเดือน4เพิ่นได้ไม่ออก เพิ่นเว้าไว้ ในระบบขบวนของมัน กับส่วนนั้นเฮาบ่ลงรายละเอียดไปเฮาพิจารณาว่า ความตั้งมั่นเราไม่ไปโฟกัสเรื่องเงินเราไม่ไปโฟกัสอันไหนผิดอันไหนถูกแต่เราโฟกัสมา ที่ใจของพวกเราทุกคน ว่าเราทำเพื่ออะไร ตรงนี้ที่มันสำคัญ เหมือนกับพระท่านนั่งเมื่อกี้อามานั่งตากแดดอยู่ คิดถึงตอนไหน คิดถึงตอนว่าพ่ายบาทพ่ายกดย่างตากแดดอยู่เบิดมือไปธุดงค์ไม่ออก ใจมันก็ลุ่มลงใจมันก็เย็นลง หาวิธีแก้ หาวิธีที่จะบังคับใจไปให้เตลิด หลงไปกับอารมณ์ภายนอก หาวิธีเอาตัวเองให้อยู่ได้เพราะวันนี้เราจะมารวมกันนี่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นการพลิกผันวัดถ้ำวิ่งให้ประสบผลสำเร็จ ในการทำศาลาการประเรียนหลังนี้ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นวัดถูกต้องตามพรบสงฆ์ตามกฎหมายบ้านเมืองของสงฆ์ในบ้านเรา แต่หลังจาก นี้แล้วก็จะขอเป็น วิสุงคามสีมา เขตปักมันเป็นกำลังของพวกเราทุกคนที่เริ่มกันมาตั้งแต่ เริ่มจากศูนย์พัฒนาพัฒนาพัฒนามาเบิ่งปวกที่ละไม่ออก มันไม่ได้ตัวโตอะไรเลยมันไม่ได้ขนดินมาเป็นรถ10 ล้อเลยมันทำมาทีละนิดละนิดละนิด แต่มันได้โพ่นปวกได้จอมปลวกใหญ่ งาม จนทำให้คนผู้หวังรวยไปกราบคนเดียวเสียว่าความพิสดารของมัน บ่จักผ่าเขียวผ่าแดงไปผูกจอมปลวกสาธุสาธุให้ผู้ขาร่ำผู้ขารวย จักมันสิได้จังในเรื่องอนาคตแต่วันนี้พวกเรามามี จิตตั้งมั่นโฟกัสไปที่ผ้าที่เราวางเนี่ย เพื่อจรรโลงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ที่สืบทอดมา 2,000 กว่าปีนี่ ให้มันเปล่งบานขึ้นมา สถานที่ใดยังมีการดำรงไว้ซึ่งหลักแห่งพระวินัยอย่างอุกฤษ สถานที่นั้นพุทธศาสนายังเจริญรุ่งเรือง บ่ได้ว่าพระเว้าเก่งบ่ได้ว่าพระร่ำรวยเด้ ไม่ออก แต่ว่ามองนี่อาตมามา ชมเพิ่น บ่ได้ชมต่อหน้าหรอกมื้อนี้สิเว้า วัดว่าสะอาดสะอ้าน เสนาสนะ หลวงปู่ชาเพิ่นว่าจั่งใดไปวัดปฏิบัติเนี่ย หนึ่ง เบิ่งห้องน้ำ สะอาดบ่ไม่ออกบ่ออก อาตมาการัน 100% วัดนี้สะอาด เบิ่งโรงครัว สะอาด เบิ่งโรงย้อม สะอาด มันบ่งบอกถึงความสามัคคีมันบ่งห้องน้ำมันบ่งบอกถึงบุคคลผู้ลดทิฏฐิมานะสามารถล้างห้องน้ำห้องส้วมได้ มันแสดงบอกถึงข้อวัดปฏิบัติของประธานสงฆ์เจ้าอาวาสผู้มีการดำรงทรงไว้อย่างอุกฤษตามคำสอนของหลวงปู่ชา ตามคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดธรรมวิ่งนี่ ถ้าว่าวัดธรรมวิ่งก็ยังมันเฉยๆ แต่มันมีใบรับรองกำชับชัดเจนว่าวัดถ้ำวิ่งเป็นสาขาวัดหนองป่าพง โอ้ ยิ่งกว่าเมื่อเจ้าขึ้นทะเบียนราษฎร์เพิ่นได้ไม่ออก ฝากไว้เด้อ ฝากไป บ่หลายบ่หน่อยตั้งใจไว้ เพิ่นตั้งใจเสร็จนี่อาตมาว่ามองเห็นแล้วมันสำเร็จไปแล้ว 50% แล้ว เมื่อคิดจะทำนี่ยังไม่ได้ลงมือเลยสำเร็จไปแล้ว 50% ไม่ออก เรื่องเรานี่มันจัดอยู่ในปัจจัยทั้งสี่ทั้งหลาย ปัจจัยไม่ได้แปลว่าเงินเหมือนพวกเราเข้าใจผิดถ้าว่าเรื่องปัจจัยเอาเงินมาไม่ใช่ ปัจจัยแปลว่าคุณเครื่องที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้เจริญขึ้น แล้วเมื่ออะไรมาประกอบกันก็แยกออกเหมือนโรงสีที่มีตะแกรง เขาก็จะแบ่งเป็นข้าวสารเป็นข้าวปลายเป็นลำแก่ลำอ่อนเป็นแกลบ ทุกอย่างมีประโยชน์หมด แต่เป็นหน้าที่สมมติชื่อเรียกกันไปตามและก็ไปใช้ประโยชน์ ปัจจัยทั้งสี่ก็เหมือนกัน มีประโยชน์คุณเครื่องทำให้จิตใจของพวกเราเจริญขึ้นงอกงามขึ้นโดยเฉพาะพวกเราผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่ยิ่งจะเจริญงอกงามงอกงามงอกงามขึ้น ฝากไว้เท่านี้ละเด้อ สิได้เห็นกันอีกกี่หรอกเมื่อศาลามุ่งแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ เมื่อศาลามุ่งแล้วฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าอาวาสคณะสงฆ์วัดธรรมวิ่งนำ มื้อนี้ มีของมาฝากแค่นี้ล่ะ บ่มีหลายคนนี้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะแจกให้ญาติโยม มีแต่ทางชี้แนะที่จะประกอบให้พวกเรา มีสติปัญญา ปกครองคุ้มครองทวารทั้งหลายของทุกคนทุกท่าน สู่ ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละ เจริญงอกงามในการครองชีพครองชีวิต ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เอา